โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้ Panel ALLAROUND STORE นะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ นี่นะ ก็คือเป็นตัว Panel ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ Panel ตัวนี้ครับ ALLAROUND STORE นะครับ อัปเดตใหม่เลยนะครับผม อ่ะเอาแรกพอทุกคนสั่งซื้อมานะครับ ทุกคนจะเห็นห้องนี้นะครับ โหลด Panel นะครับ ก็ ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ก็คือกดตรงนี้เพื่อดาวน์โหลด แล้วก็ MSI แล้วก็ APK นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วทุกคนมันจะอยู่ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ อันดับแรกปิดสแกนไวรัสก่อน ปึ๊บ มาที่นี้ อ่ะ กดปิด เสร็จแล้วก็กดคลิกขวาครับ run admin ต้อง run admin เท่านั้นนะครับ แล้วก็กด yes ไป ปึ๊บ อ่ะ พอกด yes เสร็จแล้วมันจะมาหน้าตาล็อกอินนะครับ ให้ทุกคนนะครับใส่คีย์ที่ซื้อจากทางร้าน ข้างบนเป็น username นั่นก็ password นะครับ ผมก็จะใส่คีย์ของผมนะ ก็คือ1คีย์ต่อ1เครื่องนะครับ อ่ะ กดล็อกอินไป <coughs> ปึ๊บ อ่ะ พอมาอย่างนี้ก็คือได้นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ ก็แค่กดเปิดเลยครับ ล็อกหัวก็กดเปิดไปเลย ก็รอสักครู่นะครับผม รอจนกว่ามันจะขึ้นว่า aimbot activate นะครับ หรือว่าก็มีเสียงตืดนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับผม FPS จะตกนะครับ คอมมันจะกระตุกกระตุก อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว อ่ะ แล้วก็ลองยิงดูนะครับว่ามันล็อกเปล่านี่ครับ เนี่ย อันนี้คือล็อกหัววะ เนี่ย ล็อกหัว อ่ะ เสร็จแล้วต่อไปก็เป็นเมนูมองทะลุกดเปิดไป แล้วก็มาดูที่ไอคอน MSI ด้านล่างนะครับ กดไปที่ตรงนี้ อ่ะ นี่คือเมนูมองของเรา เปิด <coughs> มีหลายอย่างนะครับ ก็เอาไปเปิดกันได้ <coughs> นะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นพวกสีรุ้งนะครับ นี่ก็ปรับสีได้ สมมติผมชอบสีฟ้า ปรับสีฟ้า อ่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค เมนูต่อไปก็ สไนล็อก กดเปิดไป <coughs> มีเสียงก็คือได้แล้ว นี่ สไนล็อก นี่ เห็นไหม เห็นไหม เนี่ย อ่ะ ต่อไป สไนสับช้าก็เปิด สไนสับไวนะครับ นี่เมนูต่อไป อันนี้ก็จะแหลกนิดนึง อ่ะ รอสักครู่ เราไม่มีเสียง ได้แล้ว ดู สไนสับไว เห็นไหม อ่ะ ดู อ่ะ เห็นไหม สับไวป่ะ เออ เนี่ย ก็ยิงไป ประมาณนี้ ประมาณนี้ คือแบบ มันยังล็อกหัว คือมัน ล็อกหัวลูกปืนนะ ประมาณนี้แหละ สนใจก็เข้าที่ผมมาได้นะครับ